ความสำคัญของปัญหา ปัญหาที่ค้นพบ ในยุคเทคโนโลยีของปัจจุบันการวัดค่าต่างๆ แบบอัตโนมัติและแม่นยำได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาทั้งในประจำวันและภาคอุตสาหกรรม อย่างไรก็ตามเครื่องมือวัดแบบเดิม
ไม่ลืมใช่ไหมคะว่าอ่านไม่ได้
ยังมีข้อจำกัดหลายประการ
ไม่ลืมใช่ไหมคะว่าอ่านไม่ได้
ลืมครับ อ่านไม่ได้
อ่านให้ครูฟังเรียก present ไหมอ่ะ
ขออนุญาตอ่านเลยนะครับอาจารย์ครับ
เครื่องมือวัดแบบเดิมยังมีข้อจำกัดหลายประการ เช่น ความไม่แม่นยำ ความยุ่งยากในการใช้งาน และการขาดความสามารถในการส่งต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ ซึ่งทำให้การจัดการทรัพยากรไม่มีประสิทธิภาพ ทางแก้ปัญหาของเราคืองานวิจัยนี้จะมุ่งเน้นการแก้ปัญหาดังกล่าวโดยการนำเทคโนโลยี ไอ โอ ที และเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกมาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างเครื่องวัดความสูงแบบไร้สาย ที่สามารถทำงานได้อย่างแม่นยำและส่งข้อมูลการวัดได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งเป็นการพัฒนาที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บข้อมูลและการบริหารจัดการได้อย่างเป็นระบบ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อออกแบบและพัฒนาเครื่องวัดความสูงแบบไร้สายโดยใช้หลักการสะท้อนของคลื่นเสียงร่วมกับไมโครคอนโทรลเลอร์ อี เอส พี สามสิบสอง สอง เพื่อสร้างระบบแจ้งเตือนผลแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ สาม เพื่อประเมินประสิทธิภาพและความแม่นยำของอุปกรณ์ที่พัฒนาขึ้นโดยการเปรียบเทียบกับเครื่องมือวัดมาตรฐาน สมมติฐานการวิจัย หนึ่ง ได้พัฒนาเครื่องวัดความสูงแบบไร้สายโดยใช้หลักการสะท้อนของคลื่นเสียงร่วมกับเทคโนโลยี ไอ โอ ที สอง อุปกรณ์สามารถส่งข้อมูลไปยังแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้สำเร็จทุกครั้ง สาม เครื่องมือวัดความสูงที่พัฒนาขึ้นจะสามารถวัดค่าได้อย่างแม่นยำโดยมีค่าความคลาดเคลื่อนจากมาตรฐานไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ขอบเขตด้านสิ่งที่ศึกษา การศึกษาครั้งนี้นะคะ มุ่งเน้นการพัฒนาเครื่องวัดความสูงดิจิทัลไร้สาย โดยศึกษาเรื่องคลื่นเสียงและคลื่นอัลตราโซนิก หลักการวัดระยะทางแบบ Time of Flight รวมถึงการใช้งานเซ็นเซอร์อัลตราโซนิก เอช ซี เอส อาร์ ศูนย์ สี่ เซ็นเซอร์ ดี เอช ที ยี่สิบสอง และไมโครคอนโทรลเลอร์ อี เอส พี สามสิบสอง เพื่อสร้างระบบวัดและส่งข้อมูลผ่าน ไลน์ Notify ขอบเขตด้านตัวแปร ตัวแปรต้นนะคะ คืออุปกรณ์เครื่องวัดความสูงแบบไร้สายที่พัฒนาขึ้น ตัวแปร time คือค่าความแม่นยำในการวัดความสูงและประสิทธิภาพของระบบการแจ้งเตือน แล้วก็ตัวแปรควบคุมนะคะ เป็นสภาพแวดล้อมในการทดสอบ เช่น อุณหภูมิ ความชื้น และชนิดของวัตถุที่ใช้ค่ะ
ขอบเขตการวิจัย โครงงานนี้มุ่งเน้นพัฒนาอุปกรณ์สำหรับวัดความสูงในแนวดิ่ง โดยใช้เซ็นเซอร์อัลตราโซนิก
อะไรนะขออีกที
ดี เอช ที ยี่สิบสอง และไมโครคอนโทรลเลอร์ อี เอส พี สามสิบสอง เพื่อส่งข้อมูลผ่าน ไลน์ Notify ขอบเขตสถานที่การทดลองดำเนิน ณ โรงเรียนเกษตรศาสตร์ที่เกษตรศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนครับ ขอบเขตระยะเวลา เริ่มเดือนสิงหา สองห้าหกแปด ถึงมกราสองห้าหกเก้า รวมทั้งสิ้น เจ็ด เดือน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ได้ทราบถึงการออกแบบและสร้างอุปกรณ์วัดความสูงที่ทำงานได้จริง ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดได้ สอง สามารถได้ค่าที่วัดออกมาแม่นยำ สาม ได้รับประสิทธิภาพของการเครื่องวัดใช้ความสูงแบบไร้สาย รวมถึงอุปกรณ์เชิงลึกเกี่ยวกับปัจจัยที่ส่งผลต่อความแม่นยำและระยะทางคลื่นอัลตราโซนิกได้อย่างรู้แจ้งนะครับ
เอกเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ อย่างแรกเลยก็คือมีการศึกษาและก็อธิบายเกี่ยวกับทฤษฎีการตรวจวัดความลึกของรอยร้าวด้วยคลื่นอัลตราโซนิก โดยประกอบด้วย สาม วิธีหลักก็คือ หนึ่ง วิธีแบบ วี เอส Standard ใช้การวัดคลื่นเวลาการเดินทางข้ามรอยร้าวสองครั้ง จากนั้นใช้เวลามาคำนวณ สอง วิธีแบบ จี ที Method เปรียบเทียบเวลาเดินทางของคลื่นระยะระหว่างบริเวณที่ไม่มีรอยร้าวเกี่ยวกับบริเวณที่มีรอยร้าว สาม วิธีแบบ Multi Position Measurement ใช้การเปรียบเทียบตำแหน่งจุดรับสัญญาณหลายครั้ง เพื่อสร้างกราฟและนำข้อมูลจากกราฟมาคำนวณความลึกค่ะ และอีกงานวิจัยหนึ่งคือการพัฒนาอุปกรณ์แจ้งเตือนระดับน้ำในคลองชลประทานแบบอัตโนมัติ และผลการทดลองก็คือการเปรียบเทียบพบว่า การวัดค่าระดับน้ำอัลตราโซนิกเซนเซอร์มีความแม่นยำสูง ทำให้สามารถใช้เป็นอุปกรณ์แจ้งเตือนน้ำท่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ต่อมาเป็นวิธีการดำเนินการวิจัยครับ อย่างแรกเราก็กำหนดแผนดำเนินการวิจัยนะครับผมจะเป็นตารางนะครับ เป็นตาราง ต่อมาครับ อันที่สองเราจะศึกษาเอกสารและก็สำรวจข้อมูลที่เกี่ยวข้องครับผม โดยจะแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆครับ คือหนึ่งศึกษาหลักการทางฟิสิกส์และหลักการของอิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวข้องครับ เราจะทำการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นเสียงแล้วก็คลื่นอัลตราโซนิกครับรวมถึงการวัดระยะทางด้วยหลักการ time of flight นะครับผม แล้วก็ศึกษาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลักๆครับ อย่างเซ็นเซอร์อัลตราโซนิก เซนเซอร์ ดี เอช ที ยี่สิบสอง แล้วก็บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ที่เป็นหัวใจหลักของระบบนะครับ ส่วนที่สองเราจะศึกษาแล้วก็ทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับ เราจะค้นคว้าแล้วก็วิเคราะห์งานวิจัยที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการใช้เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกเพื่อวัดระยะทางแล้วก็วัดความสูงแล้วพัฒนาให้เห็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ข้อจำกัดในงานวิจัยที่ผ่านมาครับผม ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญในการตัดสินใจวางแผนพัฒนาอุปกรณ์ของเราครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็นข้อที่สามครับการวิเคราะห์ปัญหาหรือสิ่งที่ต้องการพัฒนา อันนี้เป็นแผนภาพก้างปลานะครับ ต่อมาข้อสี่
เอ่อขั้นตอนการการแก้ไขปัญหาและออกแบบการวิจัยนะคะ สี่จุดหนึ่ง การออกแบบวงจรไฟฟ้าและโครงสร้าง ออกแบบออกออกแบบวงจรไฟฟ้าเพื่อเชื่อมต่อบอร์ดควบคุม อี เอส พี สามสิบสอง เซ็นเซอร์อัลตราโซนิก เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นเข้าด้วยกัน เพื่อให้สามารถรับส่งข้อมูลได้อย่างถูกต้อง ออกแบบโครงสร้างภายนอกให้แข็งแรงและสามารถติดตั้งใช้งานได้ง่าย สี่จุดสอง การกำหนดสถาปัตยกรรมของระบบ วางแผนการทำงานของระบบตั้งแต่การรับข้อมูลจากเซ็นเซอร์ การประมวลผล การคำนวณ และการส่งข้อมูลไปยังผู้ใช้ โดยอาศัยหลักการของ ไอ โอ ที ผังงานของโปรแกรม เพื่อกำหนดลำดับ เพื่อกำเพื่อกำหนดลำดับของการทำงานไมโครคอนโทรลเลอร์อย่างละเอียด สี่จุดสาม การพัฒนาและตรวจสอบต้นแบบ ในการในระหว่างการทำงานในการออกแบบ ต้องมีการตรวจสอบเริ่มใช้งานเพื่อให้มั่นใจว่ามีการทำงานอย่างเป็นไปตามที่ต้องการก่อน สี่จุดสี่ จัดหาอุปกรณ์และพัฒนาอุปกรณ์ต้นแบบ จัดหาอุปกรณ์ที่ต้องการทั้งหมดมาเพื่อสร้างต้นแบบ โดยพิจารณาจากคุณสมบัติที่เหมาะสม สี่จุดห้า การพัฒนาโปรแกรมควบคุมและระบบแจ้งเตือน แบ่งเป็นสองส่วนก็คือการพัฒนาไมโครคอนโทรลเลอร์และการพัฒนาการแจ้งเตือน โดยการพัฒนา controller จะมีการเขียนโค้ดสำหรับบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง เพื่อให้สามารถอ่านค่าจากเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกและเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิได้อย่างถูกต้อง การพัฒนาระบบแจ้งเตือน การแจ้งเตือนเอ่อจะเชื่อมต่อ อี เอส พี สามสิบสอง กับ Wi-Fi เพื่อสื่อสารกับ ไลน์ Notify เพื่อสำหรับการส่งข้อความไปยังเอ่อส่งข้อความแจ้งเตือนอัตโนมัติเมื่อการเมื่อมีการวัดค่าค่ะ
ทดลองใช้กับกลุ่มเป้าหมาย ขั้นตอนการทดลอง หนึ่ง จัดเตรียมตลับเมตรมาตรฐานและวัตถุที่มีความสูงแตกต่างกัน สาม ชนิด ได้แก่ กล่อง แท่งไม้ และขวดน้ำ สอง ใช้ตลับเมตรมาตรฐานวัดความสูงของวัตถุแต่ละชิ้น และบันทึกค่าไว้เป็นค่าอ้างอิง ใช้อุปกรณ์ต้นแบบวัดความสูงของวัตถุชิ้นเดิม ทำการวัดซ้ำอย่างน้อย สาม ครั้งต่อวัตถุหนึ่งชิ้น และบันทึกผลการวัดทั้งหมด สาม นำอุปกรณ์ไปใช้งานในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน เช่น พื้นกระเบื้อง พื้นหญ้า และผิวน้ำ สี่ ทดสอบระบบแจ้งเตือน ไลน์ Notify ดูว่ามีการส่งข้อความได้อย่างถูกต้องและและสม่ำเสมอหรือไม่ ทดลองใช้กลุ่มเป้าหมาย ขั้นตอนการประเมิน การวิเคราะห์ความแม่นยำของอุปกรณ์ และนำค่าที่ได้จากการวัดด้วยอุปกรณ์วัตถุมาหาค่าเฉลี่ย คำนวณค่าความคลาดเคลื่อนโดยการนำค่าเฉลี่ยที่ได้ไปเปรียบเทียบกับค่าอ้างอิงจากตลับเมตร การประเมินประสิทธิภาพระบบแจ้งเตือน รวบรวมข้อมูลการทดสอบในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน เพื่อสรุปผลการส่งข้อความการแจ้งเตือนในแต่ละสภาวะ ตรวจสอบว่ามีการปัญหาด้านการเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือส่งข้อความล่าช้าในแต่ละสภาพแวดล้อมหรือไม่
จากนั้นจะนำข้อมูลที่ได้มาสรุปผลและสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ โดยการหาค่าเฉลี่ย การสรุปผลเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยของข้อมูลจะได้จากการวัดวัตถุชิ้นเดิมหลายครั้งจากใช้เครื่องมือวัดความถูกความสูงไร้สาย โดยใช้สูตรการหาค่าเฉลี่ยค่ะ แล้วนำค่าเฉลี่ยของข้อมูลที่ได้ไปหาค่าความคลาดเคลื่อนต่อ การคำนวณค่าความคลาดเคลื่อน จะคำนวณเกี่ยวกับประสิทธิภาพความเที่ยงตรงในการใช้งานของเครื่องวัดความสูงไร้สาย โดยนำค่าเฉลี่ยที่ได้มาหาค่าความคลาดเคลื่อน โดยใช้สูตรคำนวณเปอร์เซ็นต์ค่าความคลาดเคลื่อนค่ะ หากค่าความคลาดเคลื่อนเฉลี่ยมีผลน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์หมายถึงเครื่องมือมีความเที่ยงตรงสูงค่ะ
ครับต่อไปสุดท้ายเป็นการนำไปใช้ประโยชน์นะครับในด้านอุตสาหกรรมเราสามารถไปใช้วัดระดับวัตถุดิบหรือว่าสินค้าแล้วก็ตรวจสอบของเหลวนะครับเช่นน้ำมันหรือว่าสารเคมีในถังขนาดใหญ่ได้แล้วก็ใช้เป็นส่วนหนึ่งของระบบการควบคุมการผลิตครับผมทำให้สามารถบริจาบริหารการจัดการทรัพยากรการผลิตได้อย่างแม่นยำมีประสิทธิภาพครับต่อมาครับเราก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับเราสามารถไปปรับใช้ในการวัดส่วนสูงหรือว่าวัดขนาดวัตถุสิ่งของต่างๆนะครับผมได้ครับผมก็ขอบคุณครับจบเลยครับผม
โอเคค่ะเชิญเลยค่ะ
ถามว่าทำไม
ใช้ไมค์ด้วยจะได้
ทำไมถึงเลือกใช้ อี เอส พี สามสอง กับตัวเซนเซอร์อัลตราโซนิกครับ และมีความเสถียรมากน้อยเพียงใดครับ
สูงมากเลยครับครับผมคำถามแรกคือทำไมถึงเลือกใช้ อี เอส พี สามสิบสอง เพราะว่าเป็นบอร์ดที่สามารถเชื่อมกับตัว Wi-Fi มีตัวการแจ้งเตือนมายัง ไลน์ Notify เป็นบอร์ดรุ่นที่อัปเดตใหม่มาแล้วครับแล้วก็คำถามที่สองคือเซนเซอร์ใช่ไหมครับว่าทำไมถึงใช้เซนเซอร์อัลตราโซนิกเพราะว่าเราเล็งเห็นว่าตัวการระบบเครื่องวัดความสูงสไตล์นี้ครับที่มีอยู่แล้วจะเป็นใช้เลเซอร์ซึ่งเป็นคลื่นแสงแล้วก็มีต้นทุนสูงใช้ในพวกอุตสาหกรรมการก่อสร้างอะไรแบบนี้ครับแต่เราอยากจะพัฒนาให้เป็นเครื่องวัดความสูงที่ไม่ได้ถึงกับว่าต้องใช้คลื่นเลเซอร์ที่มีระยะเยอะมากขนาดนั้นเราอยากจะวัดความสูงที่ทั่วไปซึ่งเซนเซอร์อัลตราโซนิกก็มีราคาถูกแล้วก็ตอบโจทย์ครับก็คือระยะสี่เมตรครับผมนี่ครับครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะสายไม่ถึงเดินไปก็ได้
ก็อยากถามว่าอยากให้ช่วยอธิบายหลักการของ ไอ โอ ที แล้วก็ทำไมถึงเลือกใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที ในการทำงานวิจัยค่ะ
ครับผมอย่างที่กล่าวไว้ครับว่าเทคโนโลยี ไอ โอ ที เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับในในยุคนี้นะครับผมก็คือจากที่ไปศึกษามาเครื่องวัดความสูงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลเซอร์หรือว่าที่เป็นงานวิจัยที่เราได้ค้นพบมานะครับผมการแสดงผลเนี่ยจะขึ้นในหน้าจอมอนิเตอร์ที่เป็นบอร์ดติดกับบอร์ดอยู่แล้วเราอยากให้คือไอการขึ้นที่มอนิเตอร์นะครับมันจะไม่บันทึกผลแล้วก็ไม่สามารถดูย้อนหลังได้เราต้องจดค่าเองเป็นระบบ manual เราอาจจะมีความคลาดเคลื่อนหรือว่าคือพูดง่ายๆคือเรื่องการเก็บข้อมูลครับข้อมูลมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนจากการบันทึกจากอีกอีกแหล่งหนึ่งไปอีกแหล่งหนึ่งหรือว่าเสียหายหรือหลุดรั่วได้เราต้องการให้มีการบันทึกผลอัตโนมัติซึ่งเทคโนโลยี ไอ โอ ที ก็ตอบโจทย์แล้วมันยังแสดงผลได้แบบเรียลไทม์เลยครับแบบวัดปุ๊บรู้ค่าปั๊บแล้วก็มันก็บันทึกอยู่ในนั้นครับเราสามารถมาดูย้อนหลังได้จะสามารถ mark ไว้ก็ได้ว่าเมื่อกี้เราวัดอะไรไปแล้วก็แค่กดใน ไลน์ Notify ว่าโอเค mark ไว้ว่าอันนี้คือโต๊ะสมมุตินะครับประมาณนี้ครับเลยเลือกใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที โอ้ขออนุญาต
อ่าคราวนี้ครูบ้างครูก็จะเปิดเสียงไม่ทันนะคะเอ้ยไม่ไกลๆเนาะนักเรียนอาจจะต้องฟังเอ่อคำถามครูแถามว่าไอ้ตัวที่เราเซตเอ่อวัตถุประสงค์ไว้อะเราลองเปิดวัตถุประสงค์ดู
ไม่มี
ก็เปิดไปด้วยสวัสดีค่ะค่ะ เมื่อวิเคราะห์ไปสัมพันธ์กับวิธีดำเนินการวิจัยในบทที่สามแล้ว ถามว่าในบทที่สามเนี่ยมันตอบมันมันมีกระบวนการที่จะตอบวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งได้ไหมคะ
ก็ส่วนของ
เพื่อออกแบบและพัฒนาใช่ไหมคะโอเคอ่ะแล้วคราวนี้ลองเทียบดูในในกระบวนการที่สามเอาทีละข้อลูกทีละข้อ
ใช่ครับ ครับ
มีวิธีที่ทำให้เรารู้ว่ามันมีกระบวนการออกแบบ
อ๋อเออ นี่ครับ
อ่าโอเค
อ๋อโทษโทษโทษครับโทษครับ ไม่เคยเจอ
อ่ะก็มีชัดเจนเนาะแสดงว่าวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งเนี่ยมีวิธีดำเนินการที่เราจะทำและโอเควัตถุประสงค์ข้อที่สองวัตถุประสงค์ข้อที่สองก็คืออ่าเพื่อสร้างระบบแจ้งเตือนผลแบบเรียลไทม์
ครับผม
ผ่านแอปพลิเคชัน Link ใช่ไหมคะ
ครับ
ไลน์ อ่าผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์
นะครับ
มีไหมคะอ่าตรวจสอบนะ
กดการแจ้งเตือน
ข้อที่สี่จุดเก้าจุดสอง
อ่ามีโอเคไหมคะอ่าต่อไปค่ะข้อสุดท้ายเพื่อประเมินประสิทธิภาพความแม่นยำของอุปกรณ์ที่พัฒนาขึ้นนะโดยการเปรียบเทียบกับเครื่องมือวัดความสูงมาตรฐานเอาด้านความแม่นยำ
สักครู่นะครับอาจารย์
อ่าได้ได้
ฝืดครับไม่ได้หยอดน้ำมันนี่ครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลแต่ถ้าเรื่องของการทดลองก็จะมีก่อนหน้านี้ด้วยครับ
อ่า ค่ะ
วิธีการทำการทดลอง
แล้วเทียบกับอ่าความแม่นยำก็ดูตัวซ้ายหรือขวาลูก
ขวา ขวา ถ้ามาตรฐานก็คือใช้ตลับเมตร
ดูขวา อ่าโอเคดูขวานะคะเครื่องมือที่วัดได้กับความสูงมาตรฐานนะคะค่าความสูงมาตรฐานเนี่ยเรามีเกณฑ์ในการวัดยังไงคะค่ามาตรฐานเอาอะไรมาเทียบลูก
ก็ค่ามาตรฐานก็คือวัตถุนะครับเช่นเราจะเอาโต๊ะใช่ไหมครับค่ามาตรฐานก็คือการใช้ตลับเมตรวัดโต๊ะครับซึ่งตลับเมตรเป็นเครื่องมือมาตรฐานที่สุด
อ่า เราเราเราถือว่าตรงนั้นคือค่ามาตรฐาน
ครับ
แต่ที่เราวัดได้จากเครื่องมือของเราเราก็เอามาเทียบโดยเอาค่าที่วัดได้เนี่ยตั้งลบกับถ้าถ้าค่าที่วัดได้อะมันต่ำกว่าค่ามาตรฐานเนี่ยมันจะแปลว่าอะไร
ครับเป็นค่าที่วัดได้ ก็คือมันคลาดเคลื่อน
ปกติคือสูงกว่ามาตรฐานใช่ไหมคะ หรือยังไงคะ เราเอาค่าที่วัดได้ลบค่ามาตรฐาน
ครับ
หารค่ามาตรฐานคูณร้อยอ่ะ ลองอธิบายตรงนี้สิลูก ถ้าค่าที่วัดได้น้อยกว่า ถ้าค่าที่วัดได้เท่ากับ
มัน สามที
และถ้าค่าที่วัดได้สูงกว่า มันจะเป็นยังไงลูก
ผมคิดว่าคือค่าที่วัดได้เรา คือคือเราอาจจะต้องใส่ absolute ลงไปครับอาจารย์ให้มันเป็นค่าบวก
อ่า
เพราะว่าผมผมขอโทษลืมครับอาจารย์เราเราตั้งใจว่าค่าที่วัดได้คือมันต้องเป็นค่าบวกไม่ว่าจะคลาดเคลื่อนเกินค่ามาตรฐานหรือว่าต่ำกว่ามาตรฐานหนึ่งเซนหรือสองเซนก็ต้องเป็นค่าบวกเสมอก็คือมัน
อ่า อ่า ค่ะถือว่าไม่ตรงละ
ไม่ตรงกับมาตรฐานเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ดีกว่า
อ่าก็คือเอาค่าบวกมาใช้
ใช่ครับ
แล้วถ้าค่าบวกนั้นเป็นไงคะ มากกว่าหรืออะไร
อ๋อต้องน้อยกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับถึงจะเที่ยงตรงถึงจะมาเป็นใช้ได้
ถ้าเท่ากับหนึ่ง
เท่ากับหนึ่งก็
บวกลบหนึ่ง
ไม่ คือต้องต้องน้อยกว่าหรือไม่ไม่ไม่มีเท่ากับเท่ากับครับ
ไม่มีเท่ากับใช่ไหมคะ มีก็คือน้อยกว่าหนึ่งนะคะ
ต้องน้อยกว่าหนึ่ง
อ่า น้อยกว่าหนึ่งหมายถึงว่าค่าที่วัดได้กับค่ามาตรฐานเป็นยังไงคะ
ยกตัวอย่าง
สมมุติได้ ศูนย์จุดเก้า อย่างเงี้ย จะหมายความว่า
ศูนย์จุดเก้า ก็หมายถึงว่าก็ถือว่าวัดคลาดเคลื่อนเล็กน้อยจน
ลองดูจากสูตรลูก ดูจากสูตรแล้วอธิบายได้
ค่าค่าที่วัดได้ ศูนย์จุดเก้า มันถือว่า
ศูนย์จุดเก้า ก็คือน้อยกว่าหนึ่งเนาะ
ใช่
อ่า สมมุติว่าถ้ามันเท่ากับหนึ่งหมายความว่าค่าที่วัดได้กับค่ามาตรฐานเป็นไงคะ
มีความคลาดเคลื่อน
ถ้า ถ้าสมมุติว่าได้เท่ากับหนึ่งเลยนะ
ก็คือคลาดเคลื่อน
เพราะว่าต้องน้อยกว่าหนึ่ง
อ่า สมมุติว่าถ้ามันเท่ากับหนึ่งหมายความว่าค่าที่วัดได้กับค่ามาตรฐาน
คลาดเคลื่อนสูง
คลาดเคลื่อนสูงมาก
ยังยัง ยังสูงกว่าที่เราตั้งใจไว้ครับที่เราตั้งมาตรฐาน
ว่าคลาดเคลื่อนสูง
ต้องต้องต่ำกว่าก็คือเหมือนแบบว่าของหนึ่งร้อยเซนติเมตรครับต้องคลาดเคลื่อนคลาดเคลื่อนคลาดเคลื่อนไม่ไม่เกินหนึ่งร้อยหนึ่งครับต้องต่ำกว่าหนึ่งร้อยหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งร้อยจุดห้า หนึ่งร้อยจุดเก้าก็ได้
อ่ะสมมุติสมมุตินะ
แต่ต้องไม่ขึ้นมาเป็นหนึ่ง
ถ้าค่าที่วัดได้ดูตามสูตร ค่าที่วัดได้เท่ากับค่ามาตรฐานเลยเกิดอะไรขึ้น
เราก็จะ
ถ้าความคลาดเคลื่อนจะเป็นศูนย์ก็จะเป็นเที่ยงตรงค่ะ
อ่า ค่าที่วัดได้ก็จะเป็นศูนย์เลย เป็นศูนย์ก็คือก็น้อยกว่าหนึ่ง แล้วเป็นศูนย์ก็ดี ศูนย์จุดหนึ่ง ดีไหม ศูนย์จุดสอง ถ้าเทียบกับ ศูนย์จุดเก้า อันไหนดีกว่า
ศูนย์จุดหนึ่ง
ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะนั้นค่าที่เราวัดได้ก็คือค่าคลาดเคลื่อนนั่นเอง ถูกไหมคะ มันต้อง ต้องไม่ให้ห่างจากค่ามาตรฐานเยอะ ถ้าตีความแบบนี้ถูกไหม จะห่างในเชิงมากหรือจะห่างในเชิงน้อยก็ได้ โอเคป่ะ ต้องเอาเป็นว่าต้องค่าใกล้มาตรฐานแหละ ไม่ว่าจะใกล้แบบเชิงสูงกว่า หรือว่าใกล้ในเชิงต่ำกว่าก็ตาม โอเคไหมคะ ตามสูตรนี้ โอเค ไม่ครูจะชมว่าเยี่ยมมากเลย มีตัววิเคราะห์นะคะ มีตัววิเคราะห์ ไม่งั้นครูจะถามว่ามันเปรียบเทียบกับอะไรหรอ ข้อที่สามอ่ะสรุปเพื่อนๆเป็นพยานยืนยันว่าสามข้อสอดคล้องมีการวางแผนการวัดและการดำเนินการวิจัยในบทที่สามตรงกับวัตถุประสงค์เลยโอเคไหมคะครบไหมครบนะคะโอเคก็ชื่นชมเนาะวางแผนได้ดีค่ะโอเคค่ะ
ครับ
ค่ะ